ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาส่งมอบงานที่ดีให้ถึงมือลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Range Rover Evoque ค่ะ ลูกค้าได้เข้ามาติดตั้งกระจกบานหน้ากับเรานะคะ ซึ่งลูกค้าได้เลือกเป็นโปรโมชั่นติดตั้งกระจกเป็นเงินสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของช่างเรากันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็น กระจกใหม่นะคะ นี่เลย ดูตรงขอบยางด้านข้างนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ด้านนอกนะคะ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็กิฟต่างๆนะคะ ช่างเขาจะติดให้เหมือนเดิมค่ะ ดูผลงานของช่างเรานะคะ เนียบมากๆเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทปใสนะคะ ที่เราจะติดให้ลูกค้านะคะ หลังติดตั้ง ติดไว้เพื่อป้องกันการกระแทกนะคะ แล้วก็ป้องกันคิ้วขอบยางนะคะ ไม่ให้หลุดออกมานะคะ เพื่อให้กาวเนี่ยเซ็ตตัวใช้เวลาโดยประมาณ 12 ชั่วโมงค่ะ หรือ 1 วันนะคะ พอครบ 12 ชั่วโมงลูกค้าสามารถเอาออกได้สำหรับด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นระบบของเซ็นเซอร์ของ Land Rover นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะก็จะมีเป็นช่องกล้องค่ะ ช่างเขาจะติดให้เหมือนเดิมค่ะ โดยรวมนะคะเรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะคือการส่งมอบงานที่ดีให้ถึงมือลูกค้านะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมีรอยยิ้มกลับไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ glasstech ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้ glasstech ดูแลค่ะ ขอบคุณค่ะ